โครงการยกระดับมาตรฐานผลิตภัณฑ์กรุงเทพมหานครสู่สากลภายใต้แนวคิด Bangkok ID ของดีมีดีที่กรุงเทพ คือก้าวสำคัญในการขับเคลื่อนเศรษฐกิจฐานราก เพื่อเสริมพลังผู้ประกอบการกรุงเทพให้สามารถพัฒนาผลิตภัณฑ์ที่มีคุณภาพ มีเอกลักษณ์ และแข่งขันได้ทั้งในและต่างประเทศ ไม่เพียงแต่จะสร้างรายได้ที่มั่นคงให้แก่ผู้ประกอบการเท่านั้น แต่ยังช่วยสร้างภาพลักษณ์ใหม่ให้กับผลิตภัณฑ์กรุงเทพ ได้ก้าวสู่เวทีโลกอย่างภาคภูมิ และนำไปสู่ความยั่งยืนทางเศรษฐกิจในระยะยาว Bangkok ID ของดีมีดีที่กรุงเทพทำหน้าที่สะท้อนเอกลักษณ์ วัฒนธรรม และความคิดสร้างสรรค์ ผ่านผลิตภัณฑ์กรุงเทพมหานคร ได้แก่ อาหารและเครื่องดื่ม เสื้อผ้าและเครื่องแต่งกาย ของใช้ ของตกแต่ง ของที่ระลึก สมุนไพรที่ไม่ใช่อาหาร ผลิตภัณฑ์ จากเขต กรุงเทพมหานคร
สวัสดีครับ ผมชื่อชาตรีน้อยโสภานะครับ แบรนด์บ้านโอ่งแดงนะฮะสำหรับสินค้าของผมตัวนี้จะเป็นแก้วปลาหมึกนะฮะงานที่ปั้น handmade งานของผมคือเป็นงานศิลปะที่เอามาใช้ประโยชน์ได้ จุดเด่นของเราก็คือความสวยงามของหนวดปลาหมึกบวกกับสีสันของน้ำทะเลมาผสมกันออกมาในรูปแบบแก้วปลาหมึกครับผมก็ต้องขอบคุณกทมเป็นอย่างยิ่งนะครับที่มีโครงการดีๆ ได้เสนองานดีๆ ออกมาต้องขอบคุณอย่างมากครับผม